เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุก ต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้มา พบกับแฟนคลับนะครับนะ เช่นเคยนะครับนะก็ ปกติก็ ถ้ามีเวลาว่างนะครับนะ ก็ไม่อยากจะปล่อยให้เวลานะครับนะให้ผ่านไปนะ วันไหนว่างก็ อยากจะมาพบปะนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวนะครับนะ ยินดีต้อนรับนะทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็วันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะมา ให้ท่าน ผู้ชมนะครับได้รับชมนะ โดยเฉพาะก็คือที่วางไว้นะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดจิ๋วนะครับขนาดจิ๋วที่สำคัญนั้น ก็จะเป็นมีด เขาเรียกว่า เป็นมีดขุดว่านนะครับเป็นมีดขุดว่านจิ๋วนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ ในเมืองปากน้ำโพนั้น ต้องบอกว่ามีหลากหลายนะครับนะ ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่ เข้ามาพึ่งพานะ ในเขาเรียกว่าบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับโดยเฉพาะก็คือ คนจีนนะสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับนะก็ได้อพยพเข้ามาทางเรือสำเภานะ ก็ได้เข้ามา อาศัยนะครับได้ทำมาหากินนะบางตระกูลก็ เรียกว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับนะส่งต่อความร่ำรวยให้ถึงลูกๆหลานๆนะจนถึงยุคปัจจุบันนะ เอาล่ะวันนี้นะครับก็จะใช้เวลานะครับในการทำคลิปนี้แล้วก็สั้นๆนะครับนะ อ่าก็อยากจะเชิญชวนนะทุกๆท่านลองเข้ามาติดตามนะครับนะ อ่าลองเยี่ยมชมดูนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะ ช่วงนี้ก็จะเน้น เขาเรียกว่า เอามีดมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าแล้วก็จะ ไม่ได้บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ ต้องการที่จะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนนะ อ่าก็แต่จะบอกนะครับมีดแต่ละ เล่มนั้นก็จะบอกถึงยุคนะครับนะเป็นมีดยุคแล้วก็เป็น อ่าบอกถึงยุคแล้วก็จะบอกถึง ของเกจิไหนอย่างไรนะ อ่าเอาละครับก็จะขออนุญาตนะก็จะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ ถือว่าเป็นมีด เล็กมากนะครับนะนี่นะ ก็จะอยู่นี่นะครับนะก็ปามนี่นะครับนะหยิบนะ หยิบได้เล็กๆนะครับนะกลัวล่วงกลัวหล่นนะ นี่นะครับเป็นมีดต้องเรียกว่าเรียกว่าเป็นมีด สาลิกานะ เป็นสาลิกาจิ๋วนะครับนะ อของ เรียกว่ามีดขุดว่านนะมีดขุดว่านนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะ และที่สำคัญนะครับก็ มีดเล่มนี้จะใช้ ไม้คูนนะจะใช้ไม้คูนมาทำด้ามและฝัก นะครับนะเรียกว่า ไม้ ต้นเดียวกันนะครับนะไม้ชิ้นเดียวกันว่ากันง่ายนะ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ อาซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ นี่ซูมให้สุดเลยนะครับนะ การที่เข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับใน YouTube ของผมนั้น หลักๆเลยผมต้องการที่จะให้เข้ามาศึกษาในเรื่องของความเก่าและก็ ความเป็นธรรมชาติและก็ความเป็นจริงนะสามหลักใหญ่ๆด้วยกันนะ ที่สำคัญนั้นจะเน้นซูมนะครับให้ท่านได้อ่านรายละเอียดต่างๆนะ หากท่านไหนที่อยากจะชมนะครับนะ ภาพถ่ายเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ก็แอดไลน์ผมเข้ามานะครับตามที่ได้เรียนเอาไว้เบื้องต้นนะครับเป็น ภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า นะครับเพียงแค่นี้ก็ เข้ามาศึกษาเข้ามา สนทนาเข้ามาพูดคุยนะกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ได้นะครับนะ อ่าแล้วก็หากชอบมีดเล่มไหนเป็นพิเศษนะ ก็อยากจะให้ท่านแคปหน้าจอมานะ แล้วก็ส่งมาทางข้อความนะครับส่งมาทางไลน์ว่ากันง่ายนะ อ่าก็จะ อ่าด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีจะส่งไปให้ท่านชมนะ อ่านี่นะครับนะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาพิจารณาในส่วนของภายนอกนะ มาศึกษาองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้ามฝักใบนะ ยังอยู่ครบถ้วนไหมนะครับนะยัง ยังครบสมบูรณ์อยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับมาแบบไหนก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะ สภาพเดิมๆนะครับจะไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่อยู่ในสภาพเดิมๆที่สำคัญนั้น เป็นมีดที่มีความสมบูรณ์นะครับนะ ก็ตามที่ผมได้ เลือกและคัดสรรมานะครับถ้าเป็นมีดชำรุดเสียหายอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะไม่ได้นำเอาเข้ามานะ เอาละนะครับพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับทีนี้ก็ ปลดล็อกนะครับก็มาดูในส่วนของภายในนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับเป็นขุดว่านจิ๋วนะ อ่าก็เฉพาะใบก็อยู่ที่ ประมาณสัก สองนิ้วนะครับนิดๆประมาณสองนิ้วนิดๆนะ อ่าก็ คงจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยสักเท่าไหร่ถ้าเป็นมีดขุดว่านจิ๋วนะ อ่านี่นะครับนะ ก็เรียกว่าเป็นมีดที่มีความ มีมนต์เสน่ห์นะครับนะมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะ อ่านี่ครับก็ตามที่ได้เห็นนะครับตามที่ได้ชมอยู่นะ อ่าการตอกลายนะครับนะลายนี้ก็เป็นลายเขาเรียกว่า อ่าโบราณโบราณนะครับเป็นลายโบราณโบราณนะ อ่าก็เป็นลายจีนว่ากันง่ายนะครับนะ มีดสมัยก่อนจะเป็น มีดที่ยังไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนนะ อ่ามียุคต้นๆว่ากันง่ายนะครับนะเป็นมีดที่ อ่า ใน ยุคบ้านๆนะครับนะที่เขาทำกันขึ้นมาเมื่อทำเสร็จปั๊บก็ นำมา เอ่อ เขาเรียกว่า ถวายหลวงพ่อนะครับนะให้หลวงพ่อได้ทำการปลุกเสกให้ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับนะ อ่าอันนี้ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าทีนี้ลองมาดูในส่วนของภายในนะครับนะ อ่าภายในของ ฝักนะครับของฝักนี่นะ ก็พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ข้างนอกที่ท่านเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็ คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ ลองอ่านดูนะครับนะความเก่าความเป็นธรรมชาตินะ เมื่ออ่านแล้วนะครับนะก็เห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ หรือว่าติดตรงไหนนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับกดเข้ามาได้เลยนะก็ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับนะก็คือที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่านะครับเป็นคำถามเขาเรียกว่าเป็นคำตอบนะ อ่าดูเหมือนว่าจะดีนะครับนะดูเหมือนว่าจะดีนะ อ่าแต่เมื่อตอบไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะอันนี้ก็ ฝากนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านเอาไว้นะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานะครับก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ อ่าก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ อ่าหากไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาก็จะเป็นประเด็นนะอันนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับนะ เอาไว้อย่างนี้แหละนะเราคุยกันตรงๆนะ นะครับลองเข้ามา เยี่ยมชมนะครับด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านดูนะ ชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามมีคำตอบอยู่แล้วล่ะนะ อ่านี่นะครับก็ นะฝักและด้ามนะครับเป็นไม้คูนนะ อ่าทั้งเล่มเลยนะครับเป็นไม้คูนนี่นะ อ่าไม้คูนก็จะออกสี อ่าเขาเรียกว่า น้ำตาลน้ำตาลนะครับนะนะออกสีนี่นะ อ่าอันนี้ปลายด้ามนะครับนะเป็นด้ามจำปีนะครับนะอย่างนี้เขาเรียกด้ามจำปีกับด้ามตัดนะ อ่าบางเล่มก็จะเป็นด้ามตัดนะครับแต่สำหรับเล่มนี้เป็นด้ามจำปีนะ นี่ก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะมีความ งดงามที่สำคัญนั้นเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะ เต็มไปด้วยความเข้มขลังนี่นะ อ่าเป็น มีดขนาดจิ๋วนะครับนะเป็น ขุดว่านจิ๋วก็ นานๆจะได้เจอนะ ที่สำคัญนั้นเป็นลายที่ แปลกนะครับนะ ลายนี้ไม่ค่อยได้เจอไม่เจอกันสักเท่าไหร่นะครับที่สำคัญสันมีดนะครับก็จะเป็น สันปะหมอเขาเรียกว่าตลอดแนวนะครับนะมาจนถึงเนี่ยโคนเนี่ยนะ โคน ใบนะครับนะ นี่ครับก็จะ ทำเวลาสั้นๆนะครับให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่สิบสี่กับ สามสิบเอ็ดวินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ อ่าก็คือสิบสองนาทีนะครับสิบสองนาทีกว่านะ อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะ อ่าเมื่อท่านเห็นว่า อ่าเป็นประโยชน์นะครับนะต่อการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะ อ่าก็ อ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับนะหรือว่ากดติดตามนะ อ่าหรือก็ท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน และก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไป เก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะเพียงคนเดียวนะนะก็หมายความว่าติดตรงไหน ก็ให้ท่านถามเข้ามาในตรงนั้นนะครับนะ แล้วก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ